อะไรเอ่ยสวยที่สุดในบ้านนี้
เมญ่าค่ะเมญ่าค่ะเมญ่าค่ะ
โอ้โห ว่าเธอรู้อ่ะใครขี้ใครขี้เมา
ว่าจ๋า สวัสดีค่ะไม่ต้องไปยุ่งกับคนกินเหล้านะคะชอบเมามากแบบอย่าไปยุ่งกับคนแก่นะคะดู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 ค่ะ เมาทุกวันบอกว่าให้กินน้อยๆให้กินน้อยๆ
โอ้ย ฉันก็กินน้อยๆเนี่ยฉันไม่ได้กินเยอะฉันกินคนเดียวเนี่ย
ไม่ใช่เราไปดูข้างล่าง
ฮะ
เราไปดูข้างล่างว่ามีอะไร แอบอยู่โอเค ป้าจ๋าหายทางรถหลับตาหลับตาหลับตาปิ๊ เออหลับตาหลับตาหลับตาอย่าอย่าขี้โม้ หลับตานะ ลืมตาได้แล้ว
อะไรของเธอเนี่ย
เมื่อกี้เมื่อกี้เจอเบียร์
ฮะเจออะไรนะ
เจอเบียร์อยู่ข้างล่างแอบเนียนเห็นมาก
เออ
อย่าบอก
เอาเหรอ
อย่าบอก ไม่รู้เลย
โอ้โดนดุอีก อ้าว
ว่าจ๋าหลับตา
อะไรอ่ะ
หลับตาเพราะเพราะมีเซอร์ไพรส์ หลับตาให้ดีๆนะอย่าขี้โกง ละรีบ
ลืมตายัง
ยัง ลืมตาได้แล้ว เจอเบียร์
เจออะไรนะ
เจอเบียร์
ทำไมอ่ะฉันก็ ฉันก็กิน กินน้อยไงฉันไม่ได้กินเยอะที่กินคนเดียวเนี่ย
แล้วขอดูข้างล่าง
จะดูทำไมอ่ะ
ไม่อยากดูทำไมอ่ะ
อืม แล้วเธอไปยุ่งอะไรกับเขาล่ะ
นี่ไงเบียร์ถูกแล้ว
น้ำชา น้ำชา
เออ ขี้โม้เหรอ เหมือนเบียร์ขนาดเนี้ยเหมือนเบียร์ขนาดเนี้ย ใครใครใครเขาว่าจำได้ว่าว่าน้ำอะไรก็ไม่รู้นะก็คือเบียร์นั่นแหละ
น้ำชาเธอเธอลองดูดิ
ลองดมหน่อยนะ
อ่าน้ำชา
โอ้โห ทุกคนลองดมให้ นี่นี่มันนี่มันเรียกว่า เบียร์ค่ะสีเหลืองขนาดเนี้ยใครใครเชื่อมันเรียกว่าเบียร์
ไม่ใช่มันเป็นน้ำส้มค่ะ
มันเรียกว่าเบียร์มันเรียก ให้ฉันลองดม
โอ้ยไม่เอา
ลองดมแน่นอนดมดมเฉยๆเอาไปนี่ อันนี้
ดมดมดมไม่ต้องจับกินกินไม่ได้นะ
เอ้ยอย่าเดี๋ยวได้นางงูกฉันมาฉันเพิ่งไปทำนางงูกมา
อ่ะ
โอ้โหนี่ทำแล้วเหรอเนี่ย
ทำแล้วตั้งนานแล้วเวลาพ่อจ๋าไม่อยู่ไง
เหรอ
ใช่
เออไป
ไปทำที่ไหนมาเนี่ย
ไป ที่เธอ
หืม
วันเมื่อวานอะฉันอะทำไอแพดกระแทกแล้วแล้วแล้วเลือดออกตรงฟันด้วยนะ
อ้าว
โหหักหักกันไหมน่ะโอ้โหเสียดายไม่หักครู
แล้วไปทำจมูกมาทำไมมันแบนอย่างนั้นนะฮะ ทำให้แบนเหรอ
ไม่ใช่ฉันกำลังทำ ฉันหาร้านไม่เจอแต่ร้านซอยไหนก็ไม่รู้
ซอยไหนไม่รู้
อ๋อ
คุณพ่อเล่นเกมทายทายปัญหากับเมญ่าเลย
ใช่
อืม อ่า
อาต้องปล่อยยิงฉุบนะจ๊ะ
เออเออเออระวังไงดำ
เป่ายิงชุบอึอึอึ อึเอาใหม่เอาใหม่
อะไรอะอะไรของเธอเนี่ย
เอาใหม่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 
เธอมั่วแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะนะนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะนะนะ เป่ายิง ชุบ
เสมอกัน
เสมอกันเป่ายิง ชุบ
อ๋อเหมือนกัน
เสมอ อ่าเธอต้องไม่เหมือนกับฉันเธอเธอแค่ทำแบบนี้เป่ายิง
ใช่ใช่ใช่ฉันทำอะไรนะ
เธอเธอทำแบบนี้เธอทำแบบนี้
อย่างนี้ว่าโอเค
เป็นเป็นกรรไกรแล้วก็ฉันทำแบบนี้
อ่าเอายิงชุบ
เป่ายิงชุบ
อ่าเธอแพ้นะ
โอเค
เธอแพ้นะ
โอเคต้องกินเบียร์ใช่ไหม
เฮ้ย แหม
มั่ว
วางแผนจะกินเบียร์
อืมวางแผนวางแผน
โอ้ย
ใช่ตามจริงอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ฉันขอโทษ
อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยบินได้
นะ
โอ้ถูกเก่งมาก
หนูรู้ว่าว่าว่าหนูถือมือเคยนกมัน
อ๋อ อะไรเอ่ยร้องเจ๊ยกเจ๊ยก เอ่อเจ๊ยกเจ๊ยก
ไก่
อะไรนะ
ไก่
ผิด ลิง อ่าเธอทายฉัน
อะไรชอบกินอะ อะไรชอบกิน กิน กินกล้วย
ลิง
ถูกแล้วทำไมเธอทายเก่งอ่ะ
อ่าฉันรู้ไง อะไรเอ่ยสวยที่สุดในบ้านนี้
เมญ่าค่ะเมญ่าค่ะเมญ่าค่ะ
ว้า
โอ้ถูกว่าเธอรู้อ่ะ เออ เออ
อะไร
เออ ใครอะไรเอ่ย ใครขี้ใครขี้เมา
ว่าจ๋า ว่า จ๋า
ใช่เปล่า
อ่าฉันทายมั่ง อ่ะใครชอบใครชอบกลัวโควิด
ทุกคน
เพชร ใช่ไหมที่มีชอบกลัวโควิด
นะนินทาชิมิอีกแล้วก็ก็ต้องกลัวเป็นธรรมดาไปละ
อ๋อชอบกลัว อืม
อ่ะ
เออก็กลัวก็ถูกแล้วไง
อ่ะเธอเธอทายมั่ง
อืม อ่าในบ้านนี้ มีคนสวยกี่คน
น้องคอยกับพี่คอยและก็เมญ่า
โอ้โห มีเราติดหนึ่งในสามตลอดแล้วเรานะโอ้โห มีเราติดหนึ่งในสามตลอดแล้วเรานะ
นี่
ฮะ โอ้โห
โอเค ฉันถ่ายบ้างนะ
ได้จ้ะ
อะไรที่มันคอยาว
อ่าไก่
เพชรยีราฟ
โหพ่อจ๋าสมองไม่ดีเลยน่ะ
โอ้ย ลืม ลืมคิดถึงยีราฟอะไรเราคิดไก่คอยาวไง
เออ จูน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 
เออ
เอาใหม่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 ได้ไม่เป็นไร
จูน
อะไรที่มันคอยาว
ยีราฟ
ถูกแล้ว
โอ้ยเก่งจังเลย
แต่ให้ รางวัลเดี๋ยวพอเธอ พอเมื่อกี้เธอผิด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรมีอะไรมีสี่ขา
เมญ่าค่ะมีสีขาวเลย
ไหนอ่ะ
นี่ไงมองไม่เห็นไง
หนึ่ง สอง ไหนสี่อ่ะ
สีก็อยู่นี่ไงแล้วก็ห้าก็อยู่นี่ไง
สี่ขาหมาไงสี่ขาหนึ่งสองสามสี่ไง
อ๋อ
เออ
หมามือ หมาเหมือนกบเลย
อืม
หมาเหมือนใครนะ
หมาเหมือนกบเลย
<laughs> เธอตัวเองเธอแหละเหมือนกบแล้วไปว่าหมา
ดูพี่น้อง หน้าตาก็เหมือนกันน่ะจิตใจมีน
เหรอ
คิ้วก็เหมือนกัน ด้ามก็เหมือนกันขาก็เหมือนกัน
อะไรมานี่
เหมือน พวกเราอ่ะเหมือนกบกันนะ
<laughs>
เอามา
อืม
งั้นฉันถ่ายบ้างนะ อะไรที่มันร้องจิ๊กเจี๊ยกจิ๊กเจี๊ยกจิ๊กจิ๊ก
ลิง
จุกแล้ว
ก็เมื่อกี้เมื่อกี้ฉันทายไปไงเออ
ก็ฉันอยากทำเหมือนเธอทำไม
เออ เออ แมวมีหูกี่หู
ห้าหู ห้าหู
ไม่อยู่ไหนทั้งห้าหูแมว
สองอา อันนี้ข้างเดียวอันนี้ก็ข้างเดียว
เออ
ถูกแล้ว
สองหูไง
สองหูไงฉันรู้ฉันรู้
อ้าวเมื่อกี้เธอบอกห้าหู
ห้าหู ห้าหู
ไม่อยู่ไหนทั้งห้าหูแมว
A few minutes later.
แต่เป็นเป็นคนดูไข่มันได้ไหมคะ
โอ้
แล้วน้องขอขอตำหนิ
ยา
เฮ้ยไข่มันไข่มันไข่มันเหมือนไข่มันเหมือนฟูกุเลยอะ
เหมือนอะไรนะ
เหมือนฟูกุ
ฟุกุคืออะไรอ่ะ
ฟูกุก็คือเป็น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 เอาไว้กินอะเหมือนฟูกุจริงมันมันเป็นแบบเนี้ย
เหรอ
แล้วมันก็เป็นแบบเนี้ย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 
ไข่หมาเนี่ยนะเหมือนฟูกุ
ใช่มันเป็นแบบเนี้ยมันก็มันก็ดิ้นมันดิ้นเป็นแบบเนี้ยมันดิ้นมันดิ้นมันดิ้นเลยดูดูดูมันดิ้นเป็นแบบเนี้ย
อืม
มันมันแบบ อะไรมา
ก็ช่างจะสังเกตช่างจะอะไรเนาะเออ
อืม
นี่ค่ะทุกคนดูดูไข่หมา แบบไม่อยาก กดไลค์และก็กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
แน่
ก็ปิดกล้องสิ
อืม ถ้าไม่อยู่บ้านต้อง
นี
อืม่
นี่
เป็นเลย อืม
ยั่วโมโหพ่อจ๋าเนี่ยอย่ามาเต้นยั่วโมโหพ่อจ๋าเนี่ย
ร้องเพลงอะไรอ่ะ
เพลงคิดถึงไง
คิดถึงอะไรอ่ะ
นี่ถ้าล่วงมาทำไงเนี่ย เนี่ย เนี่ย ถ้าล่วงมาทำไง
นี่เธอทำแบบนี้
นี่ นี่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 
หนูเล่นเกมเฉยๆเกมของจีน
อ่ะ
มือจะทิ่มตาแล้วมือเนี่ย อ๋อ
ดีพร้อมสู้ค่ะ สู้สี่สี่
ตอนแรกกูคิดว่ากูเป็นคนน่ารัก กูลองไปส่องกระจกดู เอ้า ไอ้เหี้ย หน้าด้าน
ยิ้มก็หน้าก็เชิงงามช่องตาสาวบางพูนคนจริง ยิ้มมีเสน่ห์แก้ขึ้นมองขึ้นยิ้มคนได้